สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รายการ Seed Channel ครับกลับมาพบกันทุกวันอังคารนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่วันอังคารที่ 14 มิถุนายน 2565 นะครับกลางเดือนแล้วนะครับเอาละครับวันนี้เราจะพูดถึงกระแส สังคมนี่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับกับพืชสมุนไพรเราล่าสุดเลยนะครับทุกท่านก็คงจะรู้จักเกี่ยวกับเรื่องกัญชาแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับหลังจากปลดล็อกแล้วนะครับเป็นกัญชาเสรีหลังวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับทางกรมการแพทย์แผนไทยเราดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับวันนี้แหละครับเราจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องกัญชาทางการแพทย์แผนไทยนะครับใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์นะครับเอาละครับและท่านวิทยากรที่นั่งข้างๆผมณขณะนี้นะครับจะเป็นใครไม่ได้เลยนะครับทุกท่านที่อยู่กรมการแพทย์แผนไทยหรือว่าอยู่ในศาสตร์การแพทย์แผนไทยคงรู้จักดีนะครับวันนี้นะครับเราจะพบกับอาจารย์มาลาสร้อยสำโรงนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานจัดการกัญชาและกระท่อมทางการแพทย์แผนไทยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหลายๆท่านคงรู้จักนะครับชมตามทีวีอาจารย์ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกัญชาที่ผ่านมาก็พอสมควรอาจารย์ครับหลังจากที่ปลดล็อกหลังวันที่
ค่ะ
9 แล้วนะครับก็จะมีหลายๆท่านสงสัยเกี่ยวกับเรื่องกัญชาจะใช้อย่างไรนะครับใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะเราอยู่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยกัญชาทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราจะใช้อย่างไรครับและที่สำคัญในปัจจุบันนี้เรามีกัญชาในประเทศไทยเนี่ยมีกี่ตำรับครับอาจารย์ณขณะนี้ที่ใช้กัน
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางช่อง Seed Channel นะคะที่ให้โอกาสมาในวันนี้นะคะก็
Seed Channel ครับ ครับ
เป็นโอกาสดีการปลดล็อกเนี่ยถือว่าเป็น
อืม
ในด้านดีนะคะของทางการแพทย์แผนไทยแล้วก็โดยเฉพาะของกัญชาเราเองเนี่ย
ครับผม
มันไม่ได้ถูกมาใช้มาตั้งแต่ปี
อืม
2522 จน 2562 40 ปีเพราะฉะนั้นพอมันเปิดให้ใช้ในทางการแพทย์ได้เราก็ดีใจระดับหนึ่งนะคะแต่ว่ายิ่งถ้าเปิดมากขึ้นเนี่ยทำให้สะดวกในการที่จะเอามาใช้มากขึ้นเราก็จะยิ่งดีใจมากขึ้นนะคะ
อืม รวมๆ 40กว่าปี อืม ถามเป็นความรู้นิดนึงครับอาจารย์ก่อนหน้าปี
ค่ะ
2522 ที่ก่อนปลดล็อกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตามตำรับยากัญชาทางการแพทย์แผนไทยเรามีกัญชาเป็นส่วนผสมด้วยเหรอครับตรงนี้
ถ้าดูจากประวัติเรื่องของตำรับยานะคะตำราเล่มแรกของการแพทย์แผนไทยก็คือตำราโอสถพระนารายณ์
ครับ อืม ครับ
นะคะปรากฏว่าในตำราเล่มนี้เนี่ยมีตำรับยาที่มีกัญชาเป็นส่วนผสมอยู่4ตำรับ
โอ้
นะคะแต่นอกจากนี้แล้วเนี่ย ตำรารุ่นหลังๆที่เรารวบรวมในตำรา ของชาตินะคะที่เรารวบรวมมาโดยสำนักงานคุ้มครองเนี่ย
อืม
มีปรากฏว่ามีมากกว่า200ตำรับอันนี้เฉพาะในตำรานะคะแต่ว่านอกจากในตำราแล้วมันก็ยังมีอยู่ในตัวของหมอนะคะในช่วงของที่
อืม ครับ อืม
เป็นยาเสพติดเนี่ย ในแพทย์แผนไทยเขาอาจจะไม่ได้ใช้แต่หมอพื้นบ้านซึ่งเขาอยู่ตามภูมิภาคต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้มาของเขาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะมีตำรับอีกเยอะมากที่เราเองเนี่ยยังไม่ได้รวบรวมนะคะก็คือว่ามากกว่า200ตำรับค่ะ
อืม ครับ อืม แต่ตอนนี้ โอ้แต่ตอนนี้พูดถึงว่ากรมการแพทย์แผนไทยเราก็พยายามจะรวบรวมตรงนี้และเอามาใช้ให้กับประชาชนณปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดนี่กี่ตำรับครับอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยที่เราจะเอามาใช้เราจะไม่ได้แบบอยู่ในตำราแล้วเอามาใช้เลยนะคะเราจะมีกระบวนการของเราโดยที่
ครับผม
มีแพทย์แผนไทยมีผู้ทรงคุณวุฒิมี
อืม
ท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ครับ
ก็มาดูว่าในองค์ความรู้การแพทย์แผนไทยเนี่ยเรามองตำรับยานี้เป็นยังไงมันจะมีประสิทธิผลมีความปลอดภัยสามารถตอบโจทย์ปัญหาสาธารณสุขได้หรือเปล่าถึงคัดเลือกมาซึ่งในเบื้องต้นตั้งแต่ปี
อืม
2562 ในแรกๆของการ
ครับ
ประกาศปลดล็อกให้ใช้ทางการแพทย์นะคะตอนนั้นเราเสนอไป 16 ตำรับที่มีทั้งช่อดอกมีทั้ง
อืม
ในส่วนที่เป็นใบประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
จะมีตำรับที่เป็นตำรับ ของแผนไทยเนี่ย 16 ตำรับบวกกับอีก 8 ตำรับนะคะก็จะเป็น 24 ตำรับนะคะแล้วก็จะมีตำรับของหมอพื้นบ้านที่ท่านมีประสบการณ์ใช้อีกเนี่ย
อืม 24 ตำรับ
20 ตำรับเพราะฉะนั้น
อืม
ในตำรับที่มีการประกาศใช้เนี่ย 44 ตำรับอันนี้แค่ประกาศใช้นะคะจริงๆในไปลายเราก็มองว่าเราจะประกาศเรื่อยๆแต่ว่าพอเขาปลดล็อกแล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องประกาศใช้ก็สามารถที่จะพิจารณาเอาตามเกณฑ์ของแผนไทยแล้วก็นำมาใช้ได้เลยนะคะก็จะเป็นแนวทางของเราต่อไปค่ะ
ครับผม อืม อันนี้เลย ครับโอ้โหอันนี้ปลดล็อกแล้วเราก็สามารถใช้ได้เลยเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ
เรามีเกณฑ์อย่างไรครับอาจารย์ตรงนี้ว่าหลังจากปลดล็อกแล้วเนี่ยเกณฑ์ในการเลือกเข้ามาเราจะเลือกอย่างไรเลือกทั้งหมดเลยไหมหรือยังไงครับ
จริงๆแล้วในตำรับยาแผนไทยเนี่ยหลักๆเนี่ยมันก็มีสมุนไพรหลากหลายนะคะหลักๆแล้วถ้าเป็นสมุนไพรที่อาจจะมีปัญหาอย่างเช่นอาจจะเป็นยาเสพติดอื่นอย่างเช่นเป็นฝิ่นอย่างเงี้ยเราก็เอาไว้ก่อนนะคะยังไม่
ครับ อืม อืม ครับผม
เอามาใช้หรือว่าถ้าเป็นตำรับยาที่มีสมุนไพรที่อยู่ในการคุ้มครองของไซเตสนะคะเราก็เอาไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ตำรับที่เราจะเลือกมาเนี่ยจะต้องมีความปลอดภัยแล้วก็ อธิบายได้ตามองค์ความรู้การแพทย์แผนไทยนะคะแล้วก็เวลาเลือกมาแล้วเนี่ยเราไม่ใช่เอามาใช้เลยเราก็ต้องเข้ากระบวนการเรื่องของการผลิตที่มีคุณภาพก่อนค่ะ
อืม อืม ครับโอ้อันนี้ก็ถือว่าขั้นตอนมาตรการคาดว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้แน่นอนในอนาคตตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์ครับเป็นข่าวดีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครที่ติดตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องกัญชาทางการแพทย์แผนไทยรวมถึงทางการแพทย์ด้วยแหละเรามีการเพิ่มตำรับกัญชาเนี่ยเข้าไปในบัญชียาหลักแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะยาตำรับยาแผนไทยของเราเนี่ย มีกี่ตำรับครับที่เพิ่มเข้าไปในบัญชียาหลักแห่งชาติของอย.ณขณะนี้ครับ
ค่ะอันนี้เริ่มกระบวนการตอนแรกที่เราเลือกมานะคะเราประกาศใช้ตอนนั้นกรมเองเนี่ยก็ได้เริ่มให้โรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นผลิต 16 ตำรับพอประกาศปุ๊บเนี่ยเราผลิตทั้ง16
ครับ อืม
ตำรับเลยนะคะแล้วก็มีการกระจายใช้ทีเนี้ยในช่วงแรกเนี่ยเรากระจายตำรับยาที่ใช้เยอะๆก่อนนะคะอย่างเช่นสุขสายญาติทำลายพระสุเมนแก้ลมแก้เส้นพวกนี้นะคะ
ครับผม อืม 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 ครับ
แต่วิธีการผลิตเนี่ยมันจะไม่ได้แบบผลิตเหมือนสมุนไพรทั่วไปเพราะช่วงนั้นมันยังเป็นยาเสพติดอยู่ตั้งแต่กัญชาที่จะเอามาใช้เนี่ย
อืม ครับ
การปลูกก็ต้องเป็น GAP นะคะก็คือว่า
อืม
ตัวกัญชาเองเนี่ยมันจะเป็นพืชที่อาจจะดูดพวกโลหะหนักได้เพราะฉะนั้นการควบคุมการผลิตเพื่อที่จะให้ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพอันนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งแล้วก็พอมาผลิตเนี่ย
อืม
เราก็ต้องตรวจทั้งเรื่องของตรวจว่าก่อนที่จะทำเนี่ย THC มันเท่าไหร่แล้วทำแล้วมันได้เท่าไหร่การปนเปื้อน
อืม
โลหะหนักการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์พวกนี้ต้องทำตามมาตรฐานซึ่งปกติโรงพยาบาลที่เขาผลิตเนี่ยโรงพยาบาล
ครับ
GMP ของรัฐที่เราผลิตยาสมุนไพรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นฟ้าทะลายโจรขมิ้นชันเนี่ยเขาก็มีเกณฑ์พวกนี้อยู่แล้วในการที่จะเอามาผลิตค่ะ
อืม ครับผม อืมอันนี้ก็ถือว่าเกณฑ์ที่ปลอดภัยเลยที่ประชาชนคนไข้เอาไปใช้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
ที่อาจารย์บอกมาว่าเข้าบัญชียาหลักแล้วตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ก็จะมีสุขสายญาตินะคะอันนี้เป็นตำรับที่ใช้ใบแล้วก็มีทำลายพระสุเมนอันนี้ใช้ช่อดอก
สุขสายยา ครับ ครับ
นะคะแล้วก็มีแก้ลมแก้เส้นก็ใช้ใบเหมือนกัน
สามตำรับตรงนี้นะครับ
ค่ะถ้าเป็นสุขสายญาติก็ช่วยให้เริ่มนอนหลับ
อืมครับผม
แต่ถ้าเป็นทำลายพระสุเมนเนี่ยก็เขาใช้ในทางการแพทย์แผนไทยบอกว่าเป็นเกี่ยวกับตะคริวนะคะเขาเรียกเปลี่ยวลมเปลี่ยวดำแล้วก็
ครับ อืม
ใช้ในกลุ่มคนไข้ที่หลังเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นแก้ลมแก้เส้นก็เป็นกลุ่มอาการปวดนะคะอันนี้จะเป็น3ตำรับแล้วก็จะมีน้ำมันอีก 2รายการนะคะก็คือ
อืม อืม
น้ำมันหมอสูตรหมอเดชาแล้วก็น้ำมันกัญชาทั้ง5
ครับ
2อันนี้จะเน้นเรื่องของ ช่วยให้นอนหลับแล้วก็แก้ปวดแก้ไมเกรนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับโอ้อันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแน่นอนและก็เข้าบัญชียาหลักแห่งชาติยิ่งปลอดภัยเข้าไปใหญ่เลยตรงนี้หมอสั่งจ่ายให้กับประชาชนได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ตรงนี้นะครับเอาล่ะครับตรงนี้เราอยากรู้แล้วว่าการใช้กัญชาตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับ ถามว่าตำรับทั้งหลายที่อาจารย์บอกมาทั้ง44ตำรับรวมถึงที่เข้าไปในบัญชียาหลักอีก5ตำรับณขณะนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครจะเป็นผู้สั่งจ่ายให้กับประชาชนที่ประสงค์มาใช้กัญชาทางการแพทย์แผนไทยครับ
จริงๆแล้วพอมันเป็นยาเนี่ยคนที่จะใช้ก็ต้องเป็นผู้ประกอบวิชาชีพนะคะก็จะเป็นแพทย์แผนไทยแผนไทยประยุกต์อันนี้ก็จะใช้ตำรับยาทางการแพทย์แผนไทยแต่ว่าถ้าเป็นหมอพื้นบ้านเองเนี่ยท่านมีตำรับของท่านท่านก็ใช้ของท่านนะคะท่านก็
ครับ อืม ครับ อืม อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาท่านก็ใช้ของท่านอยู่แล้วนะคะมีการปลูกการใช้อยู่แล้วแต่ว่าอาจ
ครับ อืม
จะไม่ถูกกฎหมายแต่ว่าพอปลดแล้วเนี่ยทีนี้ก็ท่านก็จะใช้ได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
ครับและที่คนสั่งเนี่ยผมทราบมาว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องผ่านการอบรมจากทางกรมแพทย์แผนไทยใช่ไหมครับว่าคุณจะสั่งจ่ายให้กับคนไข้ที่ประสงค์จะใช้ตำรับยากัญชาเนี่ยคุณต้องมีการอบรมตรงนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกของพรบเรื่องของที่เขาปลดให้ใช้ทางการแพทย์เนี่ยเขากำหนดไว้เลยว่าคนที่จะใช้เนี่ยควรที่จะผ่านการอบรมซึ่งอันนี้ทางกรมเองก็ได้ทำหลักสูตรการอบรมเนี่ยร่วมกับสภาการแพทย์แผนไทยแล้วก็ตอนนี้มีผู้ที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยประมาณ
ถึงจะสั่งได้ ครับ อืม อืม
8,000 กว่ารายทั้งภาครัฐและเอกชนแล้วก็กระจายอยู่ทั่วประเทศซึ่ง
อืม อื ม
วิธีการอบรมเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นลักษณะของ onsite นะคะแต่ว่าพอเจอเศรษฐกิจพอเจอเรื่องของโควิดเราก็มีระบบออนไลน์ซึ่งตอนนี้ถ้าสมมติว่าคนที่อยู่ในเกณฑ์เป็นแพทย์แผนไทยแผนไทยประยุกต์อยากจะเข้าอบรมเนี่ยสามารถที่จะเข้าได้เป็น
ครับ อืม
e-learning นะคะเข้าที่สำนักงานจัดการกัญชาเราได้เลยนะคะ
ครับ อืม
ว่างตอนไหนก็เข้านะคะพอเข้าเสร็จก็มีการประเมินตอนหลังการอบรมแล้วก็มีใบประกาศให้ค่ะ
ครับ อืมครับเอาละครับตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะครับว่า มาตรฐานความปลอดภัยนะครับการสั่งจ่ายยาจะต้องมีคนที่แบบมีความรู้ผ่านการอบรมตรงนี้ถึงจะสั่งให้กับประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเลยครับตอนนี้เรามาพูดถึงภาคประชาชนหรือคนไข้
ค่ะ
นะครับที่มีอาการอย่างที่อาจารย์เล่ามาตรงนี้ประสงค์อยากจะใช้ตำรับยากัญชาทางการแพทย์แผนไทยเขาจะต้องเตรียมตัวหรือเตรียมจิตใจอย่างไรนะครับที่จะมาใช้ตรงนี้บ้างครับ
จริงๆแล้วการใช้กัญชาเนี่ยมันจะมีทั้งใช้เป็นยานะคะใช้ดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นอาหารแต่ว่า
ครับผม อืม
ถ้าเราโฟกัสตรงเรื่องว่าจะใช้เป็นยาเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดก็คือว่า
อืม
ผู้ที่จะสั่งจ่ายเนี่ยเราก็ควรจะไปหาผู้ประกอบวิชาชีพที่เขาผ่านกระบวนการพวกนี้มาเพื่อที่จะ อย่างน้อยเวลาที่เราจะใช้มันจะไม่ใช่ว่าเราแค่อยากจะรักษาโรคให้หายนะคะ
ครับ
เราต้องรู้จักตัวเราต้องรู้จักกัญชา
อืม
นะคะตัวเราที่จะใช้เนี่ยมีข้อจำกัดอะไรมีเงื่อนไขอะไรนะคะบางทีตัวตำรับกัญชาเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ว่ามีกัญชาอย่างเดียวมันจะมีสมุนไพรอื่นด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ
ถ้าเราให้คนที่มีความรู้หรือว่าคนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยก็จะทำให้เราปลอดภัยมากกว่านะคะแต่ว่า
อืม ครับ
ถ้าอยากจะใช้ด้วยตนเองจริงๆตอนนี้เนี่ยทางกรมเองเนี่ยเราก็มีแนวทางในการที่จะ
อืม
ให้ความรู้นะคะไม่ว่าจะ
ครับ
ใช้ในลักษณะของดูแลสุขภาพหรือว่าอาจจะเป็นการทำยาเบื้องต้นซึ่ง
อืม
ยาที่เป็นยาที่เป็นหมอพื้นบ้านนะคะที่เขามอบให้กับกรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรับอาจารย์เดชาตำรับภูพร้าวเนี่ยเราได้ทดลองทำแล้วปรากฏว่าพอเราไปตรวจเนี่ยปริมาณ
ครับ อืม
สารเมาหรือ THC เนี่ยมันก็ไม่เกินที่อย.
อืม
กำหนดนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ทำเป็นลักษณะของการให้ความรู้ว่าถ้าท่านอยากจะผลิตเองเนี่ย
ครับ อืม
ก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าตอนนี้ปลูกเองได้แล้ว
อ่าครับผม
เราป้องกันเขาที่จะให้เขาผลิตเองเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นการให้ความรู้ที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งสำคัญซึ่งกรมกำลังดำเนินการอยู่โดยที่
อืม อืม
สามารถที่จะเข้าดูในเว็บของสำนักงานได้นะคะหรือว่าในช่องทางนี้นะคะของทาง
อืม
Seed Channel ก็สามารถที่จะสื่อสารตรงนี้ได้แล้วก็
ครับ สำนักงานกัญชาและกระท่อมทางการแพทย์แผนไทย
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นกรมเองก็จะมีงานมีอะไรที่
ครับ อืม
พยายามที่จะเผยแพร่อันนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นงานกัญชาเขตหรืองานอื่นๆที่
ครับ อืม
จะมีผู้เข้าร่วมประชุมมากมายนะคะ
เราผลักดันมาตลอดเรื่องนี้และเราก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักให้กับประชาชนอาจารย์ครับถามนิดนึงมีประชาชนถามเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากปลดล็อกวันที่9เลยครับเขาสามารถปลูกกี่ต้นก็ได้ตรงนี้
ค่ะ
การปลูกที่ณขณะนี้ที่เป็น ที่หลายๆท่านห่วงใยเข้ามาว่าปลูกโดยไม่มีความรู้นะครับเหล่านี้อาจารย์มีข้อแนะนำไหมว่าสมมุติผมมีที่อยู่แปลงหนึ่งผมสมควรปลูกได้ขนาดไหนอะไรอย่างไรต้องทำอย่างไรบ้างในเบื้องต้น
จริงๆความรู้เรื่องของการปลูกเนี่ยเราสามารถที่จะหาได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปนะคะตอนนี้แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราจะปลูกดูแลสุขภาพก็แนะนำว่ากัญชาก็ไม่ได้ปลูกง่ายเท่าไหร่นะคะแล้วก็จริงๆตอนนี้อย.เขาก็เปิดเว็บให้สามารถที่จะจดแจ้งได้
ครับ อืมครับ อืม
เราก็ควรที่จะจดแจ้งให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ควรจะเริ่มจากน้อยก่อน
ครับ ครับผม
นะคะอย่างที่เราจะทำเรื่องของแนะนำเรื่องของการใช้ถ้าสมมุติเราจะทำน้ำมันกัญชาตำรับหมอเดชาปลูกต้นหนึ่งบางทีอาจจะใช้ได้ตั้ง3ปีนะคะถ้าคนเดียวใช้
อืม ต้นเดียวเนี่ยเหรอครับโอ้โห
ใช่ค่ะเพราะว่า1 ต้นเนี่ยมันจะมี ผลผลิตที่เป็นช่อดอกเนี่ยประมาณสัก2ขีดนะคะซึ่ง 2ขีดเนี่ยพอเราเอามาทำน้ำมันตำรับของอาจารย์เดชาเนี่ยโอ้ใช้ได้นานเหมือนกันค่ะได้เป็นครึ่งลิตรเลยก็ใช้ได้นานค่ะเพราะฉะนั้น
อืม โอ้ ครับ เพราะว่าใช้ในปริมาณที่น้อยอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหม THC ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าเราจะเอามาใช้ทำอะไรแล้วก็
อืม
ดูแลเป็นหรือเปล่ามีพื้นที่หรือเปล่าเพราะว่ามันดูดโลหะหนักอย่างที่บอกเนี่ยแล้วว่าเวลาที่จะปลูกการที่จะดูแลพวกเพลี้ยแมลงก็จะชอบมากเพราะกัญชามันหอมนะคะคนก็ชอบแมลงก็ชอบนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม เอางี้ต้องศึกษาดีกว่านะครับหาความรู้เยอะๆศึกษาเยอะๆเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาและการปลูกตรงนี้คุณก็จะเข้าใจแล้วว่าการใช้กัญชาเป็นยังไงหรือถ้ามีข้อสงสัยก็ติดต่ออาจารย์มาลาได้เลยนะครับที่สำนักงานจัดการกัญชาและกระท่อมกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ครับมาอีกข้อหนึ่งนะครับเป็นข้อสำคัญเลยเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
ข้อห้ามและข้อควรระวังของการใช้กัญชา ว่าเราจะต้องมีข้อห้ามอย่างไรกับผู้ป่วยหรือข้อจำกัดอย่างไรตรงนี้บ้างครับ
จริงๆข้อห้ามข้อควรระวังเนี่ยถ้าหลักๆแล้วเนี่ยมันตัวสาร THC เนี่ยมันอาจจะมีผลในกลุ่มของคนที่อายุยังน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ห้ามในกลุ่มที่คนอายุต่ำกว่า
อืม
18 ปีหรือว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีผลมากนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าสมมุติว่าในทางการแพทย์แผนไทยเองเนี่ยในตำรับยาเนี่ยปริมาณ
ครับ อืม
THC ไม่สูงนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราไปพบแพทย์แพทย์ให้คำแนะนำนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่
อืม
ทำให้ปลอดภัยแต่ว่าถ้าสมมติจะใช้ทั่วไปโดยที่อาจจะมีอาการเมาอะไรพวกนี้นะคะอันนี้เราก็อาจจะต้องระวังด้วย
อืม ในเชิงนันทนาการอะไรอย่างนี้อันนี้เราต้องระวังนะครับตรงนี้
จริงๆทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาห้ามเลยนะคะว่าไม่ควรใช้เพราะว่ามันเป็นการใช้แล้วก็สูดเข้ามันจะได้รับปริมาณสูงในทีเดียวเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะมีผลกระทบทางสมองเนี่ยก็จะมีสูงนะคะค่ะ
อืมห้ามเลย ครับ อืม ครับก็ต้องศึกษาดีๆในข้อห้ามข้อควรระวังหรือว่ากิจกรรมบางอย่างเราไม่เน้นกระทรวงสาธารณสุขอย่างที่อาจารย์บอกจะเน้นไปทางการแพทย์และการแพทย์แผนไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เท่านั้นเอง
ค่ะ
อย่างอื่นนี่ถือว่าผิดวัตถุประสงค์ของการใช้กัญชาทางการแพทย์เลย
ใช่ค่ะหรือว่าอาจจะอาจให้ดูแลสุขภาพนะคะทำเป็นอาหารอะไรประมาณนี้ซึ่งคน้ที่จะใช้เนี่ยก็ต้องรู้ว่าเราอะกินได้มากน้อยแค่ไหนค่ะก็ต้องเริ่มแต่น้อยไปก่อนค่ะ
ตรงนี้ นะครับ อืม โอ อืม ครับอันนี้ โอ้ครับอันนี้ก็ถือว่าต้องรู้ตัวเองละ
ใช่ค่ะ
และก็ใช้ให้เป็นจึงจะเกิดประโยชน์ตรงนี้อาจารย์ครับมาแล้วครับสุดท้ายแล้วครับทราบมาว่ากรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยกิจกรรมพรุ่งนี้ละเรามีงานอะไรที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องกัญชาครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นการประชุมกัญชาแก้เจ็บแก้จนนะคะที่โรงแรมอัศวินนะคะตรงถนนวิภาวดีนะคะก็เชิญชวนให้กับ
อืม ครับ อืม
ผู้สนใจทั่วไปนะคะงานนี้เราก็มีหลายกิจกรรมทั้งเรื่องของการเสวนาเรื่องประโยชน์เรื่องของกฎระเบียบอะไรต่างๆที่หลังจากปลดแล้วจะเป็นยังไงแล้วก็จะมี
ครับ อืม
วิสาหกิจชุมชนที่เขาปลูกกัญชาตั้งแต่เริ่มแรกนะมาร่วมงานด้วยจะมีผลิตภัณฑ์จะมีการเผยแพร่ความรู้ต่างๆนะคะก็
ครับ อืม
ก็เชิญชวนด้วยนะคะเพราะว่า จะเป็นงานที่ใกล้กับ
อืม
ในส่วนของกรุงเทพมากที่สุดนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่กรมเราเองก็เผยแพร่ความรู้ก็จะ
ครับ เท่าที่ทราบมาครับอาจารย์คนเข้าร่วมเต็มแล้วห้องประชุมเต็มแล้วลงทะเบียนกันมาเต็มแล้วที่สำคัญนะที่ผมทราบมาเราสามารถติดต่อได้ทาง
ได้มาร่วมกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook Live ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับท่านผู้ชมครับกดเข้าไปเลยครับที่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
Facebook ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกท่านจะได้รับชมกิจกรรมงานกัญชาเสรีนะครับที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง2วันเลยติดตามได้เลยนะครับตรงนี้ได้รับประโยชน์แน่นอนท่านจะรู้จักกัญชามากขึ้นนะครับเสรีแล้วใช้อย่างไรกฎหมายมียังไงบ้างและใช้ยังไงให้ถูกวิธีเกิดประโยชน์นะครับที่เราพูดกันณวันนี้นะครับวันนี้นะครับทางรายการนะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มาลาเป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกัญชาทางการแพทย์แผนไทยให้เกิดประโยชน์นะครับหวังว่าโอกาสหน้านะครับเราจะเรียนเชิญอาจารย์มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกัญชากระท่อมนะครับที่เรามีการพัฒนาขึ้นนะครับมีการต่อยอดอย่างไรบ้างในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้นะครับผมปณิธานและก็อาจารย์มาลานะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้นะครับกลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา 11 นาฬิกาครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ